มาจะทำเมนูอะไรวันนี้ จะพัดผัดไอ้ที่ว่าผัดโอเป็นเบาผิด อ่อม แกงคั่วอ่อมขัวไก่ใส่ผักชีพี่น้อง อันนี้สิผัด ใส่น้ำมันจักน้อยกันพี่น้อง สิผัดพริกแกงจักน้อยเนาะเออ นี่ค่ะพี่น้อง ไก่ มันมีหอดลูกโดดเด้ว่าซั่นอืม ใส่ผักชีพี่น้องใส่ผักชีช่วงนี้ผักถูกนะ คืออยากเก็บขัวเพราะเอาเจาะพี่น้องเออ เดี๋ยวใส่เบิ่งผักชีพูดอะ เราเน้นผักชีนะจ๊ะโอ้ย ตาลายบ่ตาลายบ่คั่ว คั่วคล้ายๆแกงอ่อมล่ะพี่น้องแต่ว่าเราสิเฮ็ดคั่วเพราะอุจุเนาะ อืมอืม หอมละ พริกตำทั่วๆไปล่ะพี่น้องพริกแกงหรืออิหยังก็ได้แต่ว่าอันนี้ซอยหอมแดงใส่เพิ่มเพราะว่าเป็นคนมัก มันไก่ ไก่ซื้อล่ะพี่น้องอืมโอ้ยหลายอยู่เด้นี่น่องเดียวพี่น้องเอ้ยมันน่องใหญ่ พูดอะ เฮ็ดชิ้นแบบโครเคเลแบบเฮ็ดใส่ใจเลยนะเออ เน้นแบบตอนใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำประมาณนั้น <laughs> กินน้ำข้าวซื้อดอกพี่น้องเอ้ยว่าเน้นเนื้อก็บ่ปานใด เป็นคนเฮ็ดตอนอะเจาะแอะแจ๊ะครอเคเลบ่เป็นน่ะนะเออเนาะ ควายเขาอั่นไก่เขาโอ๊ยหอมพี่น้องหอมมาก นะ คั่วไปสักหน่อยปิ้นไปปิ้นมาเนาะ อืม นี่แหละพี่น้อง อืม คั่วไปเรื่อยๆจังซี่สักหน่อยกัน ล้มได้อเดี๋ยวนี้มันหยังล้ม เฮ็ดเตาถ่านก็พอส่ำนั้นไปก่อไว้แล้วแต่ว่าโอ๊ยเอาเอาแก๊สนี่แหละซั้นดอกมันล้มพี่น้องมันล้ม เตาถ่านก็อยู่ด้านนอกอีกหม้องหนึ่งก็เลยเอ้า ใช้แก๊สนี่แหละซั้นดอกอืม อืม อุปสรรคอะไรก็ไม่หวั่นว่าซั่น <laughs> จะทำเมนูพี่น้องเอ้ย <coughs> ใส่ลูกโดดพร้อมนี่นะ ลูกโดดเอาไว้ใส่ทีหลังโอ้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  ไปเบิ่งดูผักชีพี่น้องเอ้ยฤดูกาลนี้ผักชีมัน ถูกหลาย ผักบ่แม่นว่าแต่ผักชีพี่น้อง ผักตามฤดูกาลนั่นแหละช่วงนี้ผักถูกเนาะมันหน้าหนาวเนาะ อืมเฮากะ ที่ว่ามักเนื้อไก่บ่ก็บ่ปานใดพี่น้องเอาเป็นน้ำคาวเนาะแต่ว่าเอาคือใส่หลายแต่น่องเดียวเด้อพี่น้องแต่ว่ามันน่องใหญ่ นะ เอาน้ำแห้งหน่อยแล้วก็เติมน้ำพอเอาเจาะว่าซั่น ป๊าบ ใส่เกลือจักหน่อยก่อนพี่น้องเอาเกลือใส่อยู่ด้านใน อย่าเค็มนะ การแกงขั่วแกงอ่อมเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆนี่ก็แซ่บ แต่ว่าสิเอาอันใส่อันเกลือจักหน่อยกัน บ่ใส่หลายเอาแบบว่าตัดนี่ นะพี่น้อง ขั่วเพราะว่าเติมน้ำลงไปแล้ว อ่ะเร่งแก๊สแล้วก็จะเติมน้ำต่อนะพี่น้องให้ไก่ก็สุกจักน้อยหนึ่งนะ เราค่อยเอาผักซีใส่เนาะ เราค่อยมาปรุง เติมน้ำเพราะอุจุไปเลย อุจุเอาแจ๊ะไปก่อนเนาะเออซ้ำนี่ไปก่อน นะคะ แล้วเราก็จะ ปิดฝาไว้จักน้อยมาใส่ ปั๊บเนาะนะพี่น้อง เดือดแล้ว เราเอาอะไรใส่ ลูกโดดลงเลยค่ะนะ ลูกโดดอืม อันนี้ก็ลงไปเลย แล้วก็ปรุงพร้อมเลยเนาะพี่น้องให้เพิ่นได้ยุบตัว เออเน้นเด้เนาะพี่น้องเน้นผักซีเลย เพราะว่าหอมมากเลยพี่น้องผักซีแบบใหม่ๆเนาะ เราเน้นนะเดี๋ยวเขาก็ยุบลงพี่น้อง พอยุบแล้วเขาก็ปรุงปรุงเครื่องเราก็ยกเลยพอเลยนะ ปิ้นไปปิ้นมาพี่น้องเอ้ยให้ผักเพิ่นยุบตัวลง เพราะว่าผักชีเพิ่นก็จั่งซี้แหละ แต่มันก็ยุบแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวเรามาดูตอนไอ้ เพิ่นยุบตัวแล้วก็ปรุงเลยเนาะพี่น้อง มา ยุบตัวลงจักหน่อยเราเติมน้ำได้เด้อพี่น้องเรามาเติมอะไรวะซั่น นี่ค่ะ ก็เป็นอ่าน้ำปลาร้ากับผงโอ้ย น้ำปลาร้ากับผงนัวอยู่ในนี่พี่น้องเทลงเลยนะ อืมเพราะว่า อัน เครื่องปรุงบางอย่างก็เอาไว้ในบ้านเนาะอันนี้คือครัวด้านนอก นี่ค่ะ เอ่อน้ำปลานี้เพราะว่าสิบ่ทันใส่เนาะพี่น้อง ค่ะเติมรสดีสักหน่อยนึง แล้วใส่อีหยังสิบ่ทันได้ซิมดอกพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเฮ็ดรสใดก็มักตามที่ชอบเด้อพี่น้องเด้อสิใส่หยังว่าติ นี่ค่ะ พอดีเอ่อ ชอบมากใส่บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าข้อยมักข้าวคั่วพี่น้องหอมๆนะ เฮ็ดเป็นแกงคั่วแกงอ่อมอิหยังก็ว่าไปนะ ใส่หลายก็หอมหลายเด้อพี่น้องใส่น้อยก็แซ่บอยู่เด้อข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว นะ เฮ็ดสูตรแบบว่าพ่อแม่ ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหอมอีหลีเด้อพี่น้องหอมหอมข้าวคั่ว นี่ค่ะ คนแหน่จักหน่อยแล้วก็สิปิดฝาไว้นะ แล้วค่อยมาชิมกันเนาะพี่น้อง ให้ข้าวคั่วเพิ่นอันนี้จักหน่อยแต่ว่าหอมหอมพี่น้อง ปิดฝาเลยว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ได้ที่แล้วหอมห่วยห่วยพี่น้อง หอมผักชีหอมเครื่องนั่นแหละ แบบว่าน้ำยั่วน้ำลายแล้วหิวข้าวแล้วปะตักใส่ถ้วยกันเลยบัดทีนี้ ซิมแล้วเด้เออเพราะว่าบ่ได้เติมหยังยากเพราะว่าหนึ่งเรารู้เนาะพี่น้องว่าเรามักรสใดเราก็เติมอ่าปรุงรสตามชอบเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าทางนี้ เว้าง่ายๆถ้าแกงคั่วแกงอ่อมอิหยังก็ช่างคันน้ำปลาแดกปลาร้านัวๆแซ่บพี่น้องหอมนะนั่นล่ะค่ะเฮ็ดตามที่เรา ถนัดในครัวเรือนที่เรามักกินเนาะพี่น้องแซ่บหอมไปตักใส่ถ้วยเลยบัดนี้ โอ๊ยน้ำลายยั่วหิวข้าวนำ เสร็จแล้วพี่น้อง ตามจริงจะกินให้เบิ่งอยู่พอดีไฟดับมันก็สิมืดโพดเนาะ นี่พี่น้องพอดีไฟดับ <laughs> เสร็จแล้วพี่น้องหอมหอม ซดนำกันพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเจ้ากินได้หมดเป็นการอ่าเฮ็ดแกงคั่วอ่อมไก่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักชีเนาะพี่น้องตามฤดูกาลช่วงนี้ผักชีมันอ่า ผักถูกเอาเว้าง่ายๆผักถูกก็เลยเอาใส่แต่ผักชีเนาะพี่น้อง โอ้ยเว้าง่ายๆหอมหิวข้าวแล้วพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะเฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านเฮาพี่น้องปรุงรสตามชอบเด้อแกงคั่วอ่อมไก่ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง แซ่บหลายมาเด้อพี่น้องซิมแล้ว รสชาติแบบโอ้ถูกใจหอมอันน้ำปลาร้าห่วยๆเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสุผู้สุคน